สวัสดีครับพบกับผมธงชัยคำวิเศษใน Spring Report เมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับเราได้มีการนำเสนอเรื่องราวของอดีตนักศึกษาพม่า ได้เข้าไปอยู่กับกองกำลังกะเหรี่ยงก๊อตอาร์มี่และต่อมาได้มีการเข้าไปบุกยึดรวมถึงจับตัวประกันที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยลูเทอร์ฮาตูแฝดผู้พี่ผู้นำของก๊อตอาร์มี่ทหารเด็กอายุน้อยที่สุดในโลกได้มาเปิดใจถึงการสู้รบกับทหารพม่าและการตัดสินใจของอดีตนักศึกษาพม่ารวมถึงกลุ่มก๊อตอาร์มี่อีกสิบคนในการบุกเข้าไปยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีหลังจากนั้นทีมงาน Spring Report ได้เข้าไปติดตามจนกระทั่งพบตัวของจอห์นนี่ซึ่งเป็นฝาแฝดของลูเทอร์และก็ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของก๊อตอาร์มี่ในครั้งนั้นกับทีมงาน Spring Report และยังได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของการหายตัวไปของชาวกะเหรี่ยงทั้ง ห้าสิบห้า คนหลังจากที่เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ทหารและอยู่ในการควบคุมของทหาร วันนี้ติดตามได้ใน Spring Report ครับ
ลูเทอร์ฮัตตูอดีตผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยงก๊อตอาร์มี่ซึ่งเดินทางไปอยู่ในประเทศสวีเดนในฐานะผู้ลี้ภัย ได้เดินทางมาประเทศไทยและเปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการ Spring Report มีประเด็นที่ไม่เคยมีการเปิดเผยมาก่อนคือการหายตัวไปของชายชาวกะเหรี่ยงจากหมู่บ้านกัมมาปลอ ห้าสิบห้า คน ที่ลูเทอร์อ้างว่าเขามอบตัวต่อทางทหารไทยที่ชายแดนไทยเพียงไม่กี่วันหลังจากกองกำลังก๊อตอาร์มี่ สิบ คนบุกยึดและจับตัวประกันที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีและถูกหน่วยจู่โจมช่วยตัวประกันยิงเสียชีวิตทั้งหมด การหายตัวไปอย่างลึกลับของชายชาวกะเหรี่ยง ห้าสิบห้า คน เป็นเรื่องลึกลับมาตลอด สิบสาม ปี ที่ญาติพี่น้องชาวกะเหรี่ยงต้องการรู้ชะตากรรมของผู้สูญหาย ทำให้ทีมข่าวสปริงนิวส์สืบหาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และยังมีชีวิตอยู่เพื่อเปิดเผยความจริง รวมทั้งติดตามตัวจอนนี่แฝดคนน้อง ซึ่งรู้จักกันในฐานะเป็นผู้นำก๊อดอาร์มี่ร่วมกับลูเทอร์ มาร่วมเปิดเผยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาหลังจากมอบตัวกับทางการไทย ที่หมู่บ้านใกล้คริสตจักรบ้านตะโกล่างชายแดนไทยพม่า อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งในวัยเด็กลูเทอร์กับจอนนี่ น้องชายฝาแฝดเคยมาพักอาศัยกับเครือญาติชาวกะเหรี่ยงในประเทศไทย เรื่องราวของผู้นำก๊อดอาร์มี่ยังเป็นที่จดจำของคนเหล่านั้น ลูเทอร์ได้พบกับพ่อของเขาหลังจากไม่ได้พบกันมานาน วันนี้ครอบครัวของอดีตผู้นำก๊อดอาร์มี่อันโด่งดังก้องโลก ในเหตุการณ์ก๊อดอาร์มี่บุกยึดและจับตัวประกันที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นครอบครัวที่แตกแยก คนในครอบครัวพลัดพราก กระจัดกระจายไปคนละทาง โดยหลังจากที่กองกำลังก๊อดอาร์มี่มอบตัวและอาวุธให้ทางการไทย ครอบครัวของเขาไปอยู่ในศูนย์พักพิงผู้หลบหนีภัยจากการสู้รบบ้านต้นยาง อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาได้ออกมารับจ้างทำงานและไปเป็นทหารในหน่วยรักษาความปลอดภัยชายแดนของกะเหรี่ยง ขึ้นตรงกับกองทัพพม่า แม่และพี่สาวน้องสาวถูกส่งตัวไปอาศัยอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นประเทศที่สาม พ่อของเขาอาศัยอยู่ในชายแดนไทยพม่า อำเภอสวนผึ้ง ส่วนตัวลูเทอร์เดินทางไปอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดน ในทันทีที่ลูเทอร์แจ้งว่าสามารถติดต่อกับจอนนี่ น้องชายฝาแฝด ซึ่งอาศัยอยู่ในเขตประเทศพม่าได้แล้ว ทีมข่าวสปริงนิวส์ได้เดินทางไปที่ชายแดนไทยพม่า อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เพื่อให้ลูเทอร์นำไปพบจอนนี่ น้องชายฝาแฝด ที่ชายแดนอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ก่อนเดินทางจากชายแดนจังหวัดราชบุรีไปชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี ลูเทอร์ได้พบกับนายวุฒิบุญเลิศ ประธานประชาคมสวนผึ้ง ผู้เขียนงานวิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เมื่อกะเหรี่ยงสวนผึ้งลุกขึ้นพูด ลูเทอร์ได้บอกเล่าเหตุการณ์การสู้รบระหว่างกองกำลังก๊อดอาร์มี่กับทหารพม่า โดยเขียนแผนที่คร่าวๆ แสดงที่ตั้งของหมู่บ้านกำมะปลอ การบุกเข้าโจมตีของทหารพม่า การยิงปืนคอ หนึ่งสองศูนย์ มิลลิเมตร ของทหารไทยระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เข้าไปที่หมู่บ้าน ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมาก
พม่านั่งรถมาอ้อมมา มา
มา
Lucky
เออ
มาตีเรา
lucky
มาตีเราข้างหลัง
แล้วแล้วแต่ว่าพวกเรามาไว้เขาก็บ้านแล้วแต่ว่าพวกมาแต่ก็ชอบอะไรแต่ไม่ยากอ่ะแพ้แพ้
เออ ใช่
เออเอาไว้ก็ให้มาเกี่ยวกับ lucky ดีมาบ้านแล้วแต่ว่าพวกเราเนี่ยไว้ขากันแล้ว
เออ ใช่ เออ
บ้านแล้วอบวินดีมา
ใช่
บ้านละเอียดแล้วเนี่ย
เออวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะพวกทหารของพวกเราอยู่อยู่แนวหน้า นะอยู่อยู่อยู่แนวหน้าทางด้านนี้ทหารพม่าเออทหารไทยพาทหารพม่าแห่และตะลอคีเออ
อืมให้เราอยู่ก็บ่ละให้เด็กกันละ
เออเข้า เออเข้ามาในเขตไทย นะทหารไทยพา
มาแต่โล
เอ่อทหารไทยเอาทหารพม่ามากับรถเข้ามาแล้วตลอดที
อืม
เออแล้วก็ฆ่าเรา
เอาไว้เอาไว้ให้หนูเก็บกันนับเราเก็บมา
เออแล้วก็เขาก็เข้ามาที่ กำลังรอ
เวลาแต่ว่าพวกเขาให้เคยดับเบลอละไปยกล้านกินน่ะเพื่อดับดีได้ไหมเอาเคยเคยเราช่วยเออเคยต่อ
เออ เออเออ แล้วก็ชาวบ้านก็หนีลงมาทางห้วยสุด
เอาว่าเคยดับยกล้าน
เออเขา
แล้วแล้วพอค่อยสุดปุ๊บก็มีไอ้นี่หกสิบเจ็ดคนเนี่ยที่ว่าเนี่ยหกสิบเจ็ดเนี่ยเอาไปทางไหนต่อ
เออ อืม อืม เออคือชีนุยอ่ะเนาะปกควานนี่ตื่นเลิกห้วยสุดนี่
อืม อืม อ่าเอาเอาไว้เอาไว้ให้กินเลยเอาไว้เอาไว้อยู่อยู่ก่อนเอาไปโอ้เรียกกับลาดเบี้ยบ้าได้เลย
แหลไปเลยต่อ เออ เออตรงมาอยู่บริเวณหน้าผา
เอาเอาใจใจเอาใจใจ
หน้าผา หน้าผา
เออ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 ปูนอ่าใช่
ไอ้กินมั้ง โอ้อ่า
ตก
ปูนปูน
อ่าเอาไว้ให้โอเคเวลาเอาไว้เอออยู่ก่อนเราเก็บไว้ช่วย
เออ
ก็พาขึ้นไปใหม่ พาย้อนขึ้น
เออ เออ ดอ
เอาเอาไว้ทำมาไปหรอทำมาไปหรอ
หายบริเวณนี้แหละหายบริเวณนี้แหละ
อ่าแต่เลยอ่าพอแล้วเคยปลดก็เคยเราชื่อเคยสวยที่เคยเราก็ช่วยช่วยตัว
เออ คนที่หนีก็หนีกลับมาทางห้วยสุด
สิบเอ็ดคนสิบคนสิบเอ็ดหนีสิบเอ็ดคน
เออหนีสิบเอ็ดคนไปหมดไปหนึ่งแมกกาซีน
ไอพีพีก็มาแล้วก็
อืม
เลขายูเอ็นก็มา
ไม่เวลา
มีไทยด้วย
อืม
เออไม่เชื่อหรอไม่เชื่อหรอปฏิญาณไปอยู่เลยดอกไปอยู่ให้เราเลยมาไปชอบเราเก็บไปไปชอบเตะเราเก็บไปมา
เออก็ไม่รู้ที่มันจะลงมันก็คงที่พม่าแหละ แล้วทีนี้
อืม
ฉะนั้นหน่วยบินทุกประเทศอยู่
เตะเราตาไฟเลยมา
อืม
อ่าปะขาปะขาเราพอในไปอยู่แล้ว
ยิงเสร็จ อีกสามสิบเดือนมันก็จะมีการ
ปฏิกว่าเวลาไปมันเนี่ยกลัวเนี่ยกลัวเนี่ยเอาไว้แกแกว่าอยู่กลัวมา
คุยสมัชชาใหญ่กันละ
อืม
เอาไว้ผู้ชีมามาเลย
จบปั๊บมันจะเรียกฟังหลวงสอง
อืมเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเราถอยมาตรงนี้เราจับทหารพม่าได้หนึ่งคนแล้วก็มีปืน เอ็ม สิบหก
ของไทย
อืมผู้ชีมามา
เอ่อ คือชีหกหกสิบ
ผู้ชีมา M M
เอ็ม สิบหก ได้ของไทย
ไม่ใช่เปิดใหญ่
เอ็ม หกสิบหกเอ็มหกสิบ
เอ็ม หกสิบ ปืน
คือชีมามาหกสิบ หกสิบมิลลิเมตร
จับปืนของไทยใช่ไหม
เออ
พม่ามี
เออ
พม่าเอาปืนของไทยมา
เออ
เอ็มหกสิบ
อ่า
เออใช่
ปะขาดตาไปเนี่ย
เออ
ก็เยอะว่า เจน่ะ
เออ
ปะขาดตาไปอยู่เนี่ยประมาณนี้ไปอยู่โจประมาณนี้ไปอยู่กลัว
เออ
มาเนี่ยจิตริขี้โค
เออ
มาเนี่ยกลัวโค
เออ
เออเวลามามาเนี่ยกลัวพาโดกลัวพาโดเนี่ยก็เอาไว้แกว่าอยู่กลัวมาไว้แต่ละอยู่กลัวมา
อืม เราเออค่าเย็นอะไร
เจน่ะ
ยิงยิงกันห้าชั่วโมงนะแล้วเราก็จับฐานพม่าได้แล้วเราก็ได้อาวุธ แล้วก็มันเป็นอาวุธของฐานไทย
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นที่มาของการตัดสินใจของเปดา อดีตนักศึกษาพม่าที่ไปร่วมอยู่ร่วมกับก๊อดอาร์มี่นำกำลังสิบนายบุกยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ยื่นข้อเรียกร้องแต่ไม่สำเร็จ ถูกหน่วยจู่โจมช่วยตัวประกันยิงเสียชีวิตทั้งสิบคน เหตุการณ์ทหารไทยยิงปืนคอใส่หมู่บ้านกำมะปลอในพันแก้วนุ้ย ผู้สื่อข่าวช่องเก้าอสมท และหนังสือพิมพ์มติชน ประจำจังหวัดราชบุรี ได้เขียนรายงานการทำข่าวเมื่อ สิบสาม ปีก่อน สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ลูเทอร์บอกเล่า
พอทหารพม่าลุกเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะ กลุ่มกะเหรี่ยงก๊อดอาร์มี่ก็พยายามที่ต้องหาเนินที่สูงที่สุด
ครับ
เพื่อต้องการสู้รบกับทหารพม่าถูกไหมครับ ในวันนั้นเนี่ยจำได้ว่ามีการพูดถึง กลุ่มกะเหรี่ยงก๊อดอาร์มี่เนี่ยเอาระเบิดไปแฝง
ครับ
นะครับแฝงไว้บริเวณทางทางเดินทำให้ทหารไทยเนี่ย เหยียบไปไปโดนระเบิดเสียชีวิตไปสี่นายนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยทำให้เกิดปัญหาทางทางชายแดนก็คือทหารไทยเองก็พยายามที่จะ
ครับ
เตือนว่า คุณทำให้ทหารเราตาย
อืม
นะครับก็เลยยิงปืนปืนคอ
ครับ
ลูกปืนคอเนี่ยเข้าไปที่หมู่บ้านกำมะปลอ นะครับตรงนั้นเองก็ทางทหารเองก็มายืนยันบอกว่าเป็น ยิงเพื่อเตือน แต่แต่ทางกลุ่ม กะเหรี่ยงก๊อดอาร์มี่เองเขาบอกว่าคุณยิงปืนคอเข้าไปแล้วไปโดนชาวบ้านบาดเจ็บ
ครับ
เยอะมาก ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้อพยพมาที่ ช่องทางบ้านห้วยสุด
ครับ
นะครับซึ่งเป็นช่องทางเดียวที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ช่องทางเดียวที่อยู่ติดกับชายแดนของเรานะครับซึ่งเป็นบ้านห้วยสุดเนี่ยนะ
ครับ
ออกมา ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่มีการยิงลูกปืนเข้าไปทำให้ชาวบ้านบาดเจ็บเนี่ยกลุ่มกะเหรี่ยงก๊อดอาร์มี่ก็เกิดความโกรธแค้น
ครับ
นะครับพอโกรธแค้นความโกรธแค้นก็คือ คิด เอากำลังเข้ามาเพื่อจะมายึดปืนคอที่ไทยยิงเข้าไป
ครับ
นะครับที่บริเวณ บ้านห้วยน้ำใส นะครับซึ่งเขาตั้งปืนคอที่นั่นแต่ปรากฏว่าตอนมาเนี่ย ไม่เจอ นะครับไม่เจอไม่เจอไม่เจอ ฐานที่ตั้งของของปืนคอนี่แหละนะครับก็เลยทำให้เมื่อวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมสี่สามนะครับกลุ่มกะเหรี่ยงที่เข้ามาเนี่ย ก็ไปยิงรถสจคนหนึ่งนะครับในอำเภอสวนผึ้งอดีตสจเนี่ย
ครับ
เสียชีวิต อดีตสจไม่ได้เสียชีวิตแต่คนที่เขาขับรถมาเนี่ยเป็นลูกน้องเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
นะครับคนหนึ่ง ในวันนั้นนี่ช่วงประมาณเวลาก็อยู่ที่ประมาณทุ่มกว่าๆนะหลังจากมีการยิงกันเนี่ยก็มีทางเจ้าหน้าที่ทั้งหลายฝ่ายเนี่ยก็เข้าไปที่นั่น
ครับ ครับ
ทำให้กะเหรี่ยงเนี่ยล่าถอยออกไป นะครับพอกะเหรี่ยงล่าถอยออกไปปุ๊บเนี่ยมาวันที่ยี่สิบสี่ มกราคมสี่สามนะครับ กลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มเนี่ยสิบคนนะครับนำโดยเบดาเยติฮาเนี่ยนะฮะ มายึดรถบัสจาก ช่องทางบ้านห้วยสุดซึ่งเป็นรถบัสประจำทางที่วิ่งระหว่างตะกูล่าง ที่ตะกูล่างแล้วก็มานำมาตัวจังหวัดราชบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ยึดยึดมา ปรากฏว่าจับ จับ คนขับรถ
ครับ
จี้คนขับรถมานะครับโดยใช้เส้นทางจาก ถนนสายสวนผึ้งจอมบึงแล้วก็มาที่ราชบุรี
ทีมข่าวสปริงนิวส์เดินทางจากจังหวัดราชบุรีไปชายแดนไทยพม่าด้านอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อพบกับจอห์นนี่อดีตผู้นำก๊อตอาร์มี่น้องชายของลูเทอร์ตามนัดหมายระหว่างเดินทางทีมข่าวสปริงนิวส์ได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บอยู่ในเหตุการณ์การยิงถล่มหมู่บ้านกำมะปลอและผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ชายชาวกะเหรี่ยงห้าสิบห้าคนหายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากมอบตัวกับทหารไทยที่ชายแดนอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีหลังเหตุการณ์กองกำลังก๊อตอาร์มี่บุกยึดโรงพยาบาลศูนย์ราชบุรีไม่กี่วัน
ตอนเรื่องตอนนี้นี่จอนนี่ก็รู้ไหมรู้เรื่องไหมถามเขา
มีคนรู้เยอะ เพราะว่าไม่ไม่มีคนกล้าบอก